เออมันขับปกติ
ไม่เล่นดีนะ น้องไม่เฟล แม่ลงน้ำเหรอ
แล้วมันมันกัดแต่ว่ามันงัดมัน
แม่น้ำเล่นหนู
กัดแบบนี้ เนี่ยแต่กัดแต่งัดมันเจ๋งมันก็จะหลุดถ้าไปทำอย่างนี้มันมันจะไม่หลุด
เอาของไปตั้งบัง
เออได้ได้ไม่เป็นไร
เก็บได้ไหม หล่นพื้น
ไปอยู่ทางโน้นไปอยู่ทางโน้น โรตีแผ่นสำเร็จรูปนะครับ แบบไม่ใส่ไข่
แล้วสั่งสองเส้น
สวยมาก
หิวแล้วเหรอไปกินยาใช่ไหม อ๋อ
แบบไม่ใส่ไข่นะครับ ได้ไหม อันนี้แป้งสำเร็จรูปนะครับ แป้งสำเร็จรูปนะครับถุงละ ห้าร้อยกรัมนะครับ อันนี้ถุงละห้าร้อยกรัม
อะไรอะไรอะไร วันนี้แล้ววันนี้แล้วไม่ให้มาแล้วไม่ยึดไม่ให้มาแล้ว
ปาท่องโก๋แป้งสำเร็จรูปนะครับ อันนี้ถุงละห้าร้อยกรัมนะครับ
ปิวไปไหน โอ้ยมีปังโกปิวด้วย ฮะปิวได้ไงอ่ะ โอ้ปังโกปิวให้ไก่ให้เป็ดเลย
ปิวได้ยังไง
ยังว่าอยู่
ภาพอีกลูก วิ่งเร็วมากเลย บินไปเลย
ไปข้างหน้าเลยก็ได้
เดินได้เดียวตั้งแล้วค่ะ อันนี้ปังโกนี่ไปไปก่อนเลยนะ เห็นปะล่ะใจก็แบบ
ไปก็ไปแล้วเนาะ ขนมปังซื้อเพราะว่าจะซื้อไปพร้อมกัน ซื้อที่ยังก็ซื้อเขาพร้อมกันแบบมันเบิดมือเดียวกันแล้วก็พากันไปซื้อต่างคนต่างซื้อ
นัดหมอหมอนัดบ่ายสาม
เออ
ไอ้ตัวเล็ก
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
เออที่บ้าน
เย็นนี้
อาทิตย์นึงก็แบบที่มีคนมา
จะมัน
ไม่ดี
มันมันบ่มี
อืม
ตกดอกมันว่า
โอ้ยนกเขาอย่างนกสิ
ตกคอยตกแห้งก็ไม่อยากมันตกมันจืดมันเถอะมันแข็งก็ยังไง
เดี๋ยวออกทางตรงมันไปได้ แต่อยู่ในนี้แบบว่าเวลาขับเข้าขับออกเนี่ยมันทำไม่ได้ มันขับแต่รถเล็กไงมันไม่เคยขับรถใหญ่
มันยาวจัดไปไม่ถนัด
They go down there. Did you go there? The, the arrow go down there.
Build new one. Start to build new one.
เอามานี่ไหม
Oh, เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งไปน้ำป่า
You go with her.
เอาเนี่ยไปได้บ่
ป้าเขาสิไปเฮ็ดที่หยังนี่ล่ะอยู่ข้างวัดไปในนั้นเขาเนี่ย
ก็เป็นรถพอดีบนเงินขายบักเทียน่ะ
บอกให้น้องก่อนได้ ยี่สิบบาทลืมให้เงินมัน
ลงไปน้ำ
เราก็ไม่ไปว่ามัน
ไปแล้ว
น้องเสียเขากลับมาถึงบอก
โอ้บักเขือขายดีเนาะ
ร้อยกิโลเนาะ
มาจากไหนพี่ปอม
มาจากคิริคิริ
อ๋อ
ก็ปวดบอยู่เลยไม่ได้กินยาจะกินก็เลยก็ดีหมอ
คุยกันได้
โอ้ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว
ไหนลูกค้า
เป็นลูกค้าลูกค้านะ
นั่นก็ทอดอยู่บ่เซาเออ
อันนี้หมดอันนี้หมดเอาได้
สามบาทค่ะแพงใช่ใช่หนูเอามาหนูเอามาสองร้อยห้าสิบพอแล้วของมาวางนั่นแหละพี่
วานไปซื้อมันใหญ่ๆกลมๆนะเลยละสองดอล
ที่ตลอดมันคนละพัน
บ่มันเป็นมันเป็นเป็นแล้วแต่ฤดูย้ายถ้าช่วงนี้สีแซ่บช่วงหน้าก่อนนั่นบ่แซ่บ
จืด
มันเป็นมันเป็นบางบางฤดู บางฤดูบ่แซ่บเลย
อันนี้ดู
กลมๆเออเหลี่ยมๆเออบางฤดูมันแซ่บนะ
จืดบ่มีรสหยังเลยโอ้ตาย
มากลมๆบ่มีละติ
ไม่ปีมันมีโรงงานใส่กระโดดเด็กหน่อยบ้านที่ทำงานไปทำงานอยู่
เ
ตกมันหนังมันแลน้ำเขามาน่ะเนาะ
อ๋อ
แต่ว่า
มันไอนะตอนคืนโอ้โหทรมานมากเลย สาวโน้นสวัสดีค่ะ
ปาท่องโก๋แป้งสำเร็จรูปนะครับ
อยู่ตรงไหน
ง่ายๆนะครับ
ยายไปอยู่ไหน
อยู่บ้านนิเตี้ย
แล้วบ้านเจ้าของไปไหน
บ้านเจ้าของขายแล้ว
อ้าว
จะกลับไปอยู่เมืองไทย
อยู่เมืองไทยเหรอ
ขายแล้วก็เลยมาอยู่ไอ้เตี้ยสักเดือนนึงทำอะไรก่อน ไม่กลับมาแล้วใช่ไหม กลับ ฉันไม่กลับมาก ลับมา
โอ้มีเพื่อนเยอะเลย เออมีเพื่อนเยอะเลย
เพื่อนเยอะเหรอ ระวังจิกมือนะ
ทำไมเราใส่
ถอดยังไงหาย
เออล่มเร็ว
แล้วมันกินออกมาทำเพื่ออะไร
เออกินได้ไม่เป็นไรอ่ะตัวขาวไปไปเพื่อนแล้วนะ โอ้ไปด้วยกันเลยว่าตัวขาวเลยนะ พาเขาส่วนไปเล่นน้ำ <laughs> เขาบ่ส่วนมันก็บ่กล้าเขาไปเล่นน้ำเขา
ความร้อนน้ำมันก็ปานกลางนะครับ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ องศานะครับ ขยับมาหน่อย มาบังแดดเออตัวใหญ่ๆหน่อยสิเอออย่างนั้นแหละสวยแล้วทีนี้
ขาโตะขา
นะ แดดแรงวันนี้
เบื่อจังเลย ทีหลังไปตั้งไกลๆอ่ะ
แม่
ไม่
อดกินไม่ได้นะได้เห็นอยู่ใกล้
นะ ทำไมอ่ะทำไม
ไอมากเลย
เฮ้ยไม่เกี่ยวกันไอก็กินได้
ไอไอเมื่อคืนยิ่งไอหลาย เห็นแล้วเนี่ยอยากกินนะเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่
วิธีขึ้นรูปนะครับปาท่องโก๋นะครับเมื่อเรา พักในถาดนะครับ ต้องพักในถาดก่อนนะครับประมาณยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีนะครับ ก็ดึงมาแบบนี้นะครับ ดึงมาเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ไม่ได้ขนาด ตัวนี้ก็แป้ง สาลีนะครับ ก็ตบให้บางๆแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีไม้ตัวนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับตบบางๆ แล้วก็ตัดนะครับตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วแต่เรานะครับ แบบนี้นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วแต่เรานะครับ ดูกันแปะน้ำนะครับก็แปะข้ามนะครับแปะข้ามแบบนี้นะครับ ตรงกลางนะครับแปะตรงกลาง ก็แปะข้ามแบบนี้นะครับ นะครับ เมื่อแปะน้ำเสร็จนะครับ ก็แป้งโรยบางๆนะครับ โรยบางๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ประกบนะครับ ให้กดตรงตรงที่เราแปะน้ำนะครับ กดตรงที่เราแปะน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ กดตรงที่เราแปะน้ำนะครับ เดี๋ยวมาเตรียมเอาลงนะครับทีนี้ มาดูนะครับ การขึ้นรูป ซาลาเปาทอด
โอ้คนเก่งเดินเก่งจังเลยนะ
ลูกเล็กลูกใหญ่ก็แล้วแต่เรานะครับ
ถุงละเท่าไหร่
อันนี้ก็แป้งแป้งสาลีเหมือนกันนะครับ แป้งแผ่นฟางนะครับ
ไข่แต่ไม่หวานเปรี้ยว
มันมีแต่เนื้อแต่นั้นไม่มีเม็ดเม็ดมันน้องเปรี้ยว
เปรี้ยวโอ้ยซื้อมาตอนแรกเอออร่อยหวานตอนหลังไปซื้อมาเออกินได้เปรี้ยว
พันธุ์มันหวานมันก็ไม่หวาน
นึกถึงต้นที่บ้าน ต้นเก่าที่บ้าน ไม่ได้ปีไม่เคยซื้อเลย
อันนี้มันดกอยู่แต่ลูกมันไม่โต
ลูกเล็กลูกใหญ่ก็แล้วแต่เรานะครับ
อันนี้เนาะมันแรงเนาะ ลูกมันไม่โตธรรมดาลูกมันยาว
ต้องบำรุงต้น
ไม่ลุงไม่แรงเลยพี่ดามันไม่มีธรรมดาไปลุงหรอก ปลูกสารพัดสารเพ สี่ต้นก็ยุ่งกันอยู่ จืดนี่แหละ
ก็ใช้มือทุบแบบนี้นะครับ ทุบบางๆ ซาลาเปาทอด ทุบให้บางๆนะครับ
จ้าจาน เด็กมันฟันดี วันก่อนนะซื้อเขามาลูกแม่เอามาจากไหนอ่ะ เอา แม่เอามาด้วยสิ กินแล้วก็ต้องถามหาว่า และทีเดียวทีหนึ่งแล้วถามน้องแม่แม่ อันนี้น้องเรียนรถ
ถ้าไม่มีตัวนี้คลึงนะครับ เราก็ใช้มือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ โถบางแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีตัวนี้คลึงก็เราก็กดแบบนี้นะครับให้บางๆนะครับแต่ถ้ามีไม้คลึงเราก็คลึงไป จะได้บางๆ
น้ำหนักขึ้นสามโลตอนนี้อืดฟัน แต่สวยดีออก ไหน
นะครับ
สวยสุดดี
เทลงนะครับ บางๆนะครับ
คนเฮ็ดเองเขา คนเฮ็ดเอง
บอก
แล้วก็อันนี้ลุก เอาช่วงมันที่ บาง
เอาวางตรงนั่นแหละตรงทางมุกปูมานะ มุกปูนั่นก็ซ่อนไปนั่นนั่นแหละ
อยากไปนั่งในโฮมไปลูกปะ ไปนั่งในร่มไปนู่นน่ะ ข้างในปะ ข้างในร่มไหมแต่ตรงนั้นน่ะไปที่นั่งพิง
น้องป่วยน้องไม่บาด ไอ้เขียวจะใส่ น้องน้องน้อง สวยมันก็บอกอยู่
ลงซาลาเปาหมดเลยนะ
น้องมันที่บ้าน คนเก่า
บังแดดให้หน่อยโอ้ โอ้โหตายแล้วแดดแดดส่อง แดดส่องมองไม่เห็นเลย
ไม่ไม่บางหรอก
มันเนี่ยสดได้ตลาด หนูมันสดเหรอ
สดค่ะมันเป็นทุเรียน
โลโลเท่าไหร่
โลละสี่สิบเก้าดอลลาร์มันติดป้ายอยู่อะค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
มีทุเรียนสดด้วยแล้วก็มะม่วงค่ะ
เหม็นนะ กินเหม็น
ปาท่องโก๋แป้งสำเร็จรูปนะครับ
โอ้กินทุเรียนว่าเหม็น
ติดราคาแล้ว
เอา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 ข้างนี้ไว้แหละมันจะบ่เปียก
แดดแล้วมองไม่เห็นเนาะ แดดแล้วมองไม่เห็นเลย แดดส่อง
ซาลาเปาปะเนี่ย
ยังเดี๋ยวจะลง
ฝากเรา
บอก หมดแค่หมดนี้ลงอีกรอบนึงรอบสุดท้ายนะซาลาเปาทอด ปาท่องโก๋แป้งสำเร็จรูปนะครับ มันจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบเจกับแบบ ไม่เจนะครับ